สวัสดีค่ะ ตานะคะทุกคน วันนี้นะคะ ตาหิวตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยวตาจะมาแชร์วิธีทำก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสสูตรเร่งรัดนะคะ สูตรล็อกดาวน์ดีกว่าค่ะ <laughs> คือว่า สูตรนี้นะคะ ตาทำทานบ่อยมาก เวลาแบบนึกอยากกินอะไรร้อนๆนะคะ ตอนนี้เข้าสปริงแล้วก็จริงแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรเร่งรัดของตาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาส่วนผสมและเครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะมีอกไก่แบบหั่นแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตาจะใช้แค่ประมาณ 4-5 ชิ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ <laughs> ผงก๋วยเตี๋ยวที่ตามีติดบ้าน ตามีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเลยนะคะ แล้วก็เส้นหมี่นะคะ ถั่วงอก แล้วก็มี รากผักชีติดตู้เย็นอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมบุบด้วยนะคะ แล้วก็แครอท 4-5 ชิ้นนะคะ แล้วก็ตอนเสร็จแล้วก็จะโรย ต้นหอมนะคะ แล้วก็ อะไรอะผักชี โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวกับตากันนะคะ ตอนนี้เรารอน้ำเดือดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงก๋วยเตี๋ยวแค่1ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่ามันเข้มข้นมากนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย รากผักชี กระเทียมตาใช้แค่1หัวนะคะ1กลีบ แล้วก็แครอท มีติดบ้านอยู่แค่นี้ค่ะในตู้เย็น พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ตาก็จะใส่ อกไก่นะคะ ประมาณ5ชิ้น อกไก่ที่หั่นแล้วหนาประมาณเกือบเซนนะคะ อันนี้ตาซื้อแบบหั่นมาแล้ว โอเค อีกหม้อหนึ่งนะคะ ตาจะลวก เส้นหมี่ ลวกเส้นหมี่นะคะ คือตอนกลางคืนเวลาหิวๆแล้วแบบ อยากกินอยู่ๆก็อยากกินอย่างเงี้ย มีผงก๋วยเตี๋ยวพวกเนี้ยคือมันช่วยได้จริงๆนะคะ เราไม่ได้อยู่เมืองไทยที่เดินออกไปหน้าปากซอย <laughs> จะมีบะหมี่เกี๊ยวจะมีก๋วยเตี๋ยวขายนะคะ โอเคค่ะ เส้นหมี่ของตาได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นถั่วงอกนะคะ ลวกถั่วงอก พอน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเดือดนะคะ ประมาณหลังจากเดือดแล้วประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ตาก็จะปิดเตาแก๊สนะคะ แล้วก็จะเอาฝาปิดไว้อย่างนี้นะคะ ไก่ก็จะสุกไปเรื่อยๆ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ เราถ้าเกิดโอเวอร์คุกมันก็จะแข็งนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็ปล่อยให้เขาสุกอยู่ข้างในตรงนั้นนะคะ ถั่วงอกได้แล้วนะคะ ใครชอบสุกแค่ไหนก็เนาะ ตามสบายเลย เราเสร็จแล้ว เทน้ำซุปกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ โอ้ย จึ๊ง ลงไปหน่อย ชอบมาก มาแล้ว ใส่พริกสิ เด็ด อร่อยมากค่ะ เผ็ดด้วยค่ะ เนื้อไก่นุ่มมาก นุ่มไหม <laughs> เนื้อตู่ค่ะ
ต้องเบลอร์หน้าด้วย
<laughs> เดี๋ยวเบอร์ให้ เรียวครับ มานั่งทำอะไรเนี่ย ดู เรียว โอ้ย <laughs>